ตรงนุ้ยแนะนำอะไรมา
กล่องมากขึ้น
layer กับไอ Peony
อ่ะนุ้ยจัดไว้สามอันดับ สวัสดีจากวอชิงตันค่ะนุ้ยจาก Malinee Channel นะคะ วันนี้พิเศษมากค่ะ เพราะว่านุ้ยมีเพื่อนสาวนะคะ มาร่วมกวนด้วย
สวัสดีค่ะลินค่ะ อยู่ฟลอริดานะคะ
เออฟลอริดาอากาศเป็นยังไงเอ่ย
ตอนนี้นะคะก็แดดออกท้องฟ้าแจ่มใส
อากาศประมาณเมืองไทยไหมอ่ะ
ดีกว่าเมืองไทย เพราะว่ามันเอ่อมันไม่เคยเกินเก้าสิบอะเก้าสิบฟาเรนไฮต์
เก้าสิบฟาเรนไฮต์นะคะมันไม่ใช่เก้าสิบองศาเซลเซียสตาย
ตายแล้วนั่นก็สุกพอดีเลย
ตอนนี้ลินทำอะไรอยู่เอ่ยที่ฟลอริดา
อ๋อลิเป็นเจ้าหน้าที่สินเชื่อค่ะ ก็คือปล่อยสินเชื่อสำหรับคนที่สนใจซื้อบ้าน
ถ้าเกิดใครสนใจอยากจะกู้สินเชื่อต้องเป็นคนที่อเมริกาเนอะไม่ใช่คนที่ไทย
หรือว่าถ้าเกิดคนไทยอยากจะซื้อเพื่อลงทุนก็ได้นะ
ทางการติดต่ออะไร
คนที่เป็นต่างชาติแล้วก็ไม่ได้อาศัยอยู่ที่นี่ไม่ได้ทำงานที่นี่ก็สามารถกู้เงินซื้อบ้านได้เหมือนกัน
อ๋อโอเคโอคนที่ชักชวนนุ้ยเข้าวงการ Jo Malone อย่างโงหัวไม่ขึ้นคือคนนี้นะคะ เป็นคนที่แบบมีทำทำความผิดร้ายแรงมากลินชอบน้ำหอมสไตล์ไหน
สารภาพ เรนชอบน้ำหอมสไตล์แบบ ผลไม้ดอกไม้ขาวอะไรประมาณพวกเนี้ยอืม
อ๋อติดหวานไหม
อืม ออกหวานนิดนึงแต่ว่าแบบไม่ไม่หวานเกินไปนะแบบวานิลาอย่างเงี้ยไม่ไหวอ่ะเออ
เออแต่อย่างหนึ่งที่นุ้ยแปลกใจคืออะไรรู้ป่ะคือสำหรับนุ้ยอะลินจะเป็นดูเหมือนสาวเปรี้ยวๆอะเลยไม่ค่อยรู้สึกว่าเฮ้ยจะแบบชอบ fruity คือมันน่าจะเป็นฉันอะ fruity
บุคลิก
<laughs> คิดว่าตัวเองหวาน
ใช่ ใส่น้ำหอมหวานๆแล้วคนจะรู้สึกว่าไอ้นี่ <laughs> ผิดคนหรือเปล่า
<laughs> ตอนนี้ลินใช้น้ำหอมอะไรอยู่บ้าง
ตัวแรกเอานี่ก่อน
อยู่เต็ม
Flora Chic อืม
อืมเป็นยังไงอ่ะ
ว่ามันจะออกแบบว่าผลไม้นิดๆแล้วก็หวานหวานใช่ป่ะเออแต่รู้สึกสดชื่นอ่ะแบบเหมือนกับว่าฉีดแล้วรู้สึกสดชื่นคือจะสปริงตลอดทั้งปีทั้งชาติอืม
อืม อืมอืม มันก็เหมาะกับเอ่อฟลอริดานะเพราะฟลอริดามันค่อนข้างอุ่นนิดนึงลินเคยบอกให้นุ้ยลองเหมือนกันแล้วนุ้ยก็ลองนุ้ยก็รู้สึกเออก็โอเคนะคือมันเป็นดอกไม้ใสๆมันเปิดมาที่ลินบอกว่าผลไม้หน่อยๆเพราะว่ามันมีพวกส้มอะไรเงี้ยเสร็จแล้วมันก็จะมีบรรดาดอกไม้แต่ว่าไม่หนักเกินไปอ่ะ
อืม อืม ฉันว่ามันติดทนมากเลย
ทนเหรอ
ใช่เรารู้สึกว่าอย่างนั้นแต่ไม่รู้เป็นเพราะฉีดเยอะหรือฉีดที่เสื้อหรืออะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
เออ เออปกติฉีดเยอะแค่ไหนอ่ะ
คือก็จะมีแบบว่าหลังหูอย่างเงี้ย
อืม
ก็ข้อพับ
สามสี่อืม
อืมแล้วก็แล้วก็ที่เสื้อตรงนี้สองทีแล้วก็อาจจะแถมข้างหลังข้างหลังข้างหลังเสื้อ
ห้าหก เจ็ด เจ็ด
ไม่แต่บางครั้งถ้าบางครั้งจะมีแบบฉีดที่ผมเลยนะ <laughs> ฉีดที่ผมเพราะว่าแบบเพราะว่าแบบเวลาสะบัดผมแล้วมันหอมดีไหม
แปด แปด โอเคเข้าใจแล้วว่าทำไมมันถึงติดทนแบบแปดรอบตัว เยอะมาก โอเค ถึงตัวที่สองกันว่าคุณลินชอบอะไรนะ
อ่ะ ขออันนี้เราไล่จากแบบสามไปสองหนึ่งนี้นะชิก็ชอบอันกลาง
อ้าวเหรออ่าโอเค
อืมแต่ว่าคือไล่ Jo Malone สุดท้ายอ่ะอันนี้คือเบอร์สามอ่ะ
เมื่อกี้นี้สองแล้วมาสามนะคะ
เมื่อกี้สองแล้วมาสาม
โอเคเยี่ยม
แล้ว สับขาหลอกส่วนมากชอบฉีดผสมอ่ะเพราะว่า
ใช่ อ๋อเพราะ
นี่คือกลิ่นอีกประเภทหนึ่งที่เลยไม่ได้ชอบมากแต่ว่าตอนดมครั้งแรกอะชอบ
อืม
เออถ้าเป็น Jo Malone ส่วนมากจะชอบแบบ bluebell อย่างเงี้ยนึกออกป่ะแบบหวานๆแต่ไอ้ bluebell จะเลี่ยนไปนิดนึง
อืมอืมเออมันไม่หวาน อืม
อืมอย่าง lime กับ basil อย่างเงี้ยฉันฉีดได้แป๊บเดียวทนทนฉีดไปเรื่อยๆเราไม่ชอบเพราะว่ารู้สึกว่ามันบอกไม่ถูกอะมันดูกับข้าวไปนิดนึงว่ะ
คือลินไม่ชอบ citrus ป่ะ
เออไม่ชอบก็คืออันเนี้ยส่วนมากก็จะเอาไว้ layer
อืมอันนี้ layer กับอะไรอ่ะเออทำไมต้อง layer
อันนี้ก็ layer กับไอ้นี่อ่ะไอ้ nectarine blossom ช่วงนี้แบบ fall winter อย่างเงี้ยฉันก็จะ layer อันนี้เข้าไปเพราะว่ามัน musty นิดๆอ่ะ
มีหนังกลับอยู่อะอืมมันไม่หนังมากในความรู้สึกนุ้ยอ่ะมันมีเหมือนกันแต่นุ้ยมีขวดเล็กอืม
เออดีแล้วที่มันไม่หนังมาก <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเหมือนขึ้นรถใหม่ตลอดเวลา
จะไม่ฉีดโดดๆเด็ดๆเลยอะเหรอ
<laughs> เคยฉีดโดดๆแต่แบบมันเข้ากับเตาผิงเข้ากับ <laughs> บอกไม่ถูก
เพราะว่ากลิ่นมันมันออก warm ใช่ป่ะมันแบบอุ่นๆหน่อยมันไม่สดใสอ่ะมันไม่เหมือน
เออ
nectarine มันจะแบบ
อืม
bright summer bright
ใช่เวลาฉีดไอ้พวกเวลาฉีดไอ้เบาๆหน้าหนาวแล้วรู้สึกมันไม่ค่อยเข้า
ใช่ใช่แล้วก็จะไม่ได้กลิ่นด้วย
เออคือคิดไม่รู้คิดไปเองป่ะนะแต่แบบ
มัน
เออใช่มันรู้สึกมันมันขัดกับบรรยากาศอ่ะ
คือของนุ้ยอะแต่ก่อนจะไม่ค่อยรู้สึกเพราะว่านุ้ยอยู่แคลิฟอร์เนียแคลิฟอร์เนียมันก็จะไม่ได้แบบหนาวมากเราก็จะไม่ได้ใส่หลายชั้นใช่ป่ะแต่พอย้ายมาวอชิงตันน่ะอย่างน้อยมันต้องแบบสามสี่ชั้นเพราะฉะนั้นพอถ้าเกิดฉีดเบาๆอย่างอันเนี้ยคือจะไม่ได้กลิ่นจริงเพราะมันจะไม่ทะลุเสื้อผ้าออกมาเลยมันต้องหนักๆนิดนึงเอออันนี้อาจจะต้องฉีดข้างนอกแล้วโหมแบบเยอะๆอะถึงจะไหวอะไรเงี้ย
เออ อืม ฉีดผมนี่ฉีดผม
เออต้องฉีดผมเออแต่ปกตินี่ไม่ค่อยฉีดผมอันนี้เป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่คนเขาบอกกันว่าให้ฉีดผมแล้วแบบกลิ่นมันจะติดนานขึ้น
ใช่ใช่เพราะว่าสะบัดสะบัดก็ได้กลิ่นโอเคชอบ
อ๋อพอลินพูดว่าลินเอาอันเนี้ยมา layer กับไอเนี้ยนุ้ยก็เลยลองดูนี่มีเหมือนกันเพราะอันนี้เป็นหนึ่งในกลิ่นโปรดนุ้ยอะ
เราชอบเหมือนกันเลย
มากอร่อยอร่อยเออ
เออ เออ
ทีเนี้ยพอนุ้ยลอง
เนี่ยกลิ่นโปรด
layer แล้วรู้สึกว่ามันหวานมากเลยเพราะไอ้นี่มันหวานอยู่แล้วไงอันนี้มันหวานนิดหน่อยแต่พอรวมกันแล้วมัน
อืม อ๋อ
หวานมากไหมไม่ไหวหวาน
เออจริงๆ lime basil อ่ะไอ้ lime basil เข้ากับไอ้ nectarine ได้ดีนะ
Peony อ่ะคือยังไม่เคย layer กับ อะไรเลยนะ พอลินมา layer นี่ก็เลยลองดูไงแต่ว่านุ้ยรู้สึกหวานไปนุ้ยก็เลยลองเอาไป layer กับอย่างอื่นดู
นุ้ยแนะนำอะไรนะมามา
มากขึ้น
layer กับไอ Peony
สามอันอันที่ชอบน้อยที่สุดคือ lime basil นั่นคือหนึ่งอันที่นุ้ยรู้สึก layer แล้วมันเข้ากันดีกับ Peony and Blush Suede อะลอง layer กันดูก็ดีนะนุ้ยว่ามันก็ทำให้ดู summer มากขึ้น เพราะอันนี้มันจะออกแนวแบบ fall winter อะไรเงี้ย
อืมใช่
มันจะอุ่นๆ ดูเรียบหรูหน่อยๆเงี้ยนุ้ยว่ามันเหมาะกับเป็น
อืม
office scent อะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าอยากจะทำให้มัน fresh ขึ้นเนี่ยก็คือเอามา layer กับ lime basil อืมและอีกตัวหนึ่งที่นุ้ยอยากแนะนำนะเผื่อถ้าเกิดสมมุติว่าลินจะซื้อตัวต่อไป
อืม
เคยใช้ยังไง English Pear
เคยใช้อันนั้นก็หวานมากนะเธอ
Nectarine หวานไปเยอะ
อันไหนหวาน อ๋อจริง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 
Nectarine เอออันนี้มันจะแบบหวานแต่ว่ามันยังใสกว่า
อืม
แต่พอมา layer กันแล้วอ่ะมันก็ดีนะ เออ คือคือสดใสอีกแบบหนึ่งอะ pear มันก็จะออกเหมือนกับมีความ green เพิ่มขึ้น แล้วก็เป็น white floral เพิ่มขึ้นน่ะ แต่อันที่ดีที่สุดอ่ะจะแนะนำที่นุ้ยชอบนะ
คือ เรือง
ไม่รู้ดีที่สุดสำหรับคนอื่นเปล่า layer Peony and Blush Suede กับ Wood Sage and Sea Salt คราวนี้มันจะ powdery เพิ่มขึ้นน่ะ แต่ว่ามันจะออกแนวแบบ floral สะอาดสะอาด woody เบาๆ จะทำให้กลิ่นใสแล้วก็สะอาดขึ้นเออ สรุปแล้วเนี่ย combination สองอันเนี้ยนุ้ยชอบมากที่สุดแล้ว คือจริงๆนุ้ยลองมากกว่านี้อีก เยอะมากจนปวด
เป็นเอกลักษณ์เพราะเวลาแบบเดินเข้าไปที่ไหนแล้วแบบนึกออกว่าสมมติมี กระแสลมนิดนึงคนจะแบบอุ๊ยลินมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อกลิ่นกลิ่น nectarine มาแล้ว
เป็นเอกลักษณ์
อันนี้คืออันดับหนึ่งของลินใช่ป่ะ
ใช่
เออ อันนี้อันดับหนึ่งของนุ้ยเหมือนกันในน้ำหอม fruity
แบบจะต้องอพยพหนีโลกนี้ไปให้พกน้ำหอมไปได้ขวดเดียว
อ๋อ Jo Malone เหรอ Jo Malone เหรอ
ไม่ต้องโจอะไรก็ได้
ตัดสินใจไม่ได้
แล้ว
<laughs> ไม่ยอมเลือก <laughs> ยังเลือกไม่ได้ ขอคิดก่อน
เยอะ
เออ แต่ว่า Jo Malone สามกลิ่นที่ชอบที่สุดอ่ะ
เอา
หนึ่งในนั้นคืออันนี้ ที่ถ้าต้องอพยพแล้วเลือกได้เฉพาะ
และ
Jo Malone อันนี้ไม่ไม่รวมแบรนด์อื่น อันนี้ Jo Malone เฉยๆนี่คือหนึ่งในอันที่จะได้ขึ้นเรือด้วยกัน อืม
โอเค เออแล้วแล้ว
แคนดิเดต
แล้วสองกับสามคืออะไร
สองสามไปดูที่คลิปนะคะ บอกแล้วเดี๋ยวไม่ดู
อ๋อโอเคโอเค
ใครสนใจนะคะ mortgage หรือว่าสินเชื่อบ้านนะคะ ทั้งที่อเมริกาและก็ต่างประเทศนะคะ สามารถติดต่อลินได้ทางไหนบ้างเอ่ย
อยากจะซื้อบ้านในอเมริกาจะอยู่ประเทศไหนก็แล้วแต่นะคะเราอยากลงทุนที่นี่หรือว่าเป็นคนที่อยู่ที่นี่อยู่แล้วที่อเมริกาอยู่แล้วแล้วอยากจะซื้อบ้านนะคะก็โทรมาปรึกษาได้หรือว่าจะติดต่อทาง
อืม
Facebook ก็ได้ฉายาในวงการสินเชื่อนะคะ <laughs> ว่าลินซูก็อยู่บริษัท Guarantee Rate นะคะอันนี้บริษัทก็เป็น top ไฟว์ของประเทศนะคะเราก็แต่ละเดือนเราก็
อืม
funding กันประมาณเก้า billion ยู เอส ดอลลาร์นะคะ loan product ประมาณ สามถึงสี่ร้อย loan product เพราะฉะนั้นเนี่ยคือหาโอกาสที่จะไม่
อืม
qualify ได้ยากมาก บริษัทเนี่ยมี license อยู่ในทั้งหมด ห้าสิบ รัฐ
อืม
ได้หมดทุกรัฐนะคะ Hi everyone, if you are interested in getting a mortgage for any properties in the fifty states of the United States, you could contact me on Facebook at Lynn Su
อืม
twenty-four seven. I work with a top five lender,
อืม
and uh, we are licensed in fifty states, and you are welcome to consult me about any type of loan. If you are a foreigner living in a different country and you're interested in investing in the United States, you're also welcome to contact me.
อืม
I have many foreign national loans for you.
ขอบคุณมากเลยที่มาเล่นด้วยกัน
ยินดีค่ะ แนะนำน่าใช้ทุกอันเลย ขอบคุณมากนะคะ
ไว้วันหลังมาเล่นกันใหม่นะคะ
ที่จ้ะ
โอเคค่ะ บ๊ายบาย
ได้เลยได้เลย จ้า บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายทุกคน